สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้ พาน้องๆครับไป ออกทริปนะครับภูชี้ฟ้า ออกมากันตั้งแต่ตี 5แล้วครับ ตอนนี้6 โมงแล้วครับ ออกมาได้สักชั่วโมงละ40 กว่าโลแล้วครับ ระยะทางอีกยาวไกลครับ วันนี้มาแวะ หาเจ้าสัวก่อน หาอะไรรองท้องก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเดินทางอีกยาว ระยะทางก็นู่นนะฮะ เกือบ200 โลแล้วฮะ พาน้องๆไปขึ้นดูชมทะเลหมอกกันนะครับ เข้าหน้าหนาวแล้ว
เสกอะ
วันนี้มี CB
เนี่ย
น้องครับ น้องครับหลบหน่อยฮะ จะถ่ายรถครับ อันนี้ สเตเลียนนะฮะ
ลูกไป
เซนทรัว
กินยังก็
สแลม ดูเอาเองแล้วกันนะฮะ นี่ CB อันนี้ก็ CB ตัวแรกนะฮะ เปิดสวิตช์กุญแจไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่น่าจะเยอะนะครับคันนี้ ภาษีเต็มนะครับ คันนี้ก็บอกหมื่นสัก12,000ก็จะขายแล้วฮะ
ก็มาเลยเลย
มีเวฟ 110i Super Cub
70อะ70รีวิว70 อะ
อ๋อนั่นไม่ใช่นะฮะ นั่นไม่ใช่ เท่าไหร่นะอันเนี้ย
โอ้โห
นี่
มื่นกับพ่ออะ
คลิก ไปด้วยนะฮะ ทั้งหมดก็6 คัน 6 คันนะครับ เดี๋ยวก็สายๆพาไปชมทะเลหมอกนะครับ เดี๋ยวพัก รถแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปชมภูชี้ฟ้าด้วยกันนะครับ วันนี้ ก็มาถึงจุดชมวิวของ ตำบลไม้ยานะครับอำเภอพญาเม็งรายนะครับ มาทันได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นพอดีครับ ไม่ถึงภูชี้ฟ้านะฮะ แต่ก็ได้เห็นเหมือนกันครับ โอ้ มารออยู่คนเดียวอะครับ วันนี้ครับ ไม่รู้ครับ นี่ฮะ บรรยากาศ สวยงามครับ เอามาฝาก เพื่อนๆนะครับ โอ้โห ข้างล่างก็เหวลึกเหมือนกันนะฮะเนี่ย นะฮะ มองไปไกลๆนู่นครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นจาก ยอด ดอย นี่ฮะ ซูมให้ดู สวยงามครับ บรรยากาศ นานทีปีหนนะฮะไม่รู้จะได้มาอีกเมื่อไหร่
ถ่ายรูปก็บอกเดินไปเดินมา อันนี้บ้านป่าอะ อย่างได้ บ้านป่าอะ
นี่ฮะ มีทุ่งดอกบัวตองด้วยครับโอ้โห
ไอ้ขอทายให้ได้น้อยนี่คนละบะ
นู่นฮะสวย มากัน ประมาณ
เอาแบบตั้งไปนอน
10ชีวิตพอดีครับ โอ้โห
ไปเตรียมจะนอน
นี่ก็ น้องๆ
เอาอ่ะ
ก็
กันเสียกันเสีย
โฟกัสก่อนนะท่านอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
อ๋อตะวันออกพอดีพอดีเลย
โอ้โหอันนี้คู่ อันนี้ข้าวใหม่ประมาณนะครับคู่นี้
อุ้ยเห็นไม่อยู่อีกเต็มนี่นะเฮ้ย
ถ่ายวิดีโออยู่
จะละไทยเซเลบ
อันนี้น้องทิพย์นะครับเปิดหน้าหน่อยดิน้องทิพย์เปิดหน้าหน่อย
โอ้หัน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 ว่ะ
ไม่ได้แต่งหน้ามา
โอ้แท้พอดีว่ะ
โอ้โหดำปิดเลยครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้แต่งหน้ามาค่ะ
ไฟมันสิ
<laughs> อันนี้คุณแอนนะครับ
นี่เป็นแอนนะคะแอนเป็นใครคะ
มีอันนี้
เองค่ะ
น้องๆ ก็6คันนี้ครับก็
ตีตีมาอยู่เฮ้
ปลายทางอีก
นี่ต้มเขา
100 กว่าโลครับ
เนี่ยเดี๋ยว
อันนี้ลูกสาวครับอายเขินอยู่
มันอ้วนกันนะฮะ
เต็มดวงแล้วครับพระอาทิตย์ จุดชมวิวนี่ก็สวยนะครับก็ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะ เที่ยวชมได้นะครับ เดี๋ยวไป ลุยกันต่อครับพักรถสักครู่ เดี๋ยวรอติดตามชมที่ภูชีฟ้านะครับ พอแล้ว ภูชี้ฟ้า ก็อีกไม่นานเกินรอจะถึงแล้ว <laughs> โอ้ รถ ไปถึงจุดหมายกันทุกคนนะครับโอ้โห
ยังไม่ถึง
ถึงแน่นอนครับถึงแน่นอน
ที่แน่ๆตอนนี้ลูกสาว
นี่ทำไม ตอนมาไม่ขนาดนี้นะครับทำไมขึ้นดอยทำไมผุพังขนาดนี้ครับ สงสัยเข้าโค้งบ่อย นี่ เรียงตามลำดับความหล่อครับ ลองสะกดบ้านนี้นี่บ้านอะไรเนี่ย ฮวก
บ้านหวก หวกหวก
ฮวกก็แปลว่ากบลูกออสของกบนั่นเองนะครับ โอเคเดินทางกันต่อนะครับ
มาหายเสีย
เตรียมตัว ไปเดินทางมาถึงแล้วครับ ยอดภูชี้ฟ้าเดี๋ยวต้องเดินทางไปอีกประมาณ700 เมตรใช่ไหม700 เมตรเนาะ760ตีไป800แล้วกันนะ โอเคมีร้านค้านะครับ ขายของ นี่นะครับ760 เมตรจริงๆด้วย บันไดขึ้นตามอัธยาศัยเลย อ๋อทางนี้ทางขึ้นทางนี้ครับ ทางขึ้นทางซ้ายนะครับ ไปน้องๆไปเลย ขึ้นไปภูชี้ฟ้านะครับต้องเดินทางไปอีก700กว่าเมตร เดี๋ยวก็ ไปดูยอดดอยกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหน ตอนนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็ยัง
ไปนี่ไปเนี่ย
ไม่มากเท่าไหร่นะครับ
ตัวหาเนี่ย
ไปเดินทางเลยครับ
ตั้งใดตั้งขึ้นตั้งใดตั้งลงบ่เพ่บ่ขึ้นบ่
ไป ขึ้นไป
ถ่ายอีกเลยงาม
ไปส่งเข้าห้องน้ำ ไปเราเดินไปก่อนไปเดิน ไม่ถึงยอดภูเดี๋ยวมาไม่ถึงนะเสียเวลา ไป
ระวังขี้แม็กเลยนะ
อ้าว ไปเดี๋ยวได้ไปชมทางช่องต๊ะรถเครื่องเก่าด้วยนะครับ
โอ้เตะ เหยียบอันเหรอ
โอ้ โห ออกกำลังกายกันหน่อยนะครับ
พ่อก็ไม่ไหน
โอ้โหตายแล้วครับท่านผู้ชม ผมเดินมายังไม่ถึง100 เมตรเลยฮะเนี่ย ชิบหายละ ปวดทั้งน่องทั้งขาทั้งเอว ทั้งสะโพกโอ้โหปวดไปทั้งหมดเลยฮะ โอ้โห น้องๆเข้าไป ไกลแล้วฮะเนี่ย โห 7-8 สนามฟุตบอลนะครับตายแล้วจะถึงไหมเนี่ย น้องๆ อีกไกลไหมเนี่ย
อีก660 เมตรค่ะ
ฮะ
660 เมตร
ตายแล้ว
จะอีกไกลกว่า
จะไหวไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ถึงครึ่งทางเลย
ไม่มีรถไปเหรอ
ไม่มี
โอ้
มีแต่รถอุทยานเท่านั้นที่สามารถขึ้นมาได้
ตายแล้ว โอ้
ถ้ารถธรรมดานี่ขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้
เหนื่อยมากเลยเหนื่อยไหมครับสไปเดอร์แมน มีน้องๆมาเต้นต้อนรับให้ด้วยนะฮะ โอ้ยทางชันครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ
เต้นก่อนถึงจะผ่านได้
เต้นก่อน
มาทุกปีก็กี่แครออยู่เนาะ
ตอนนี้ มาประมาณ ยังไม่ถึง200 เมตรเลยฮะ โอ้โห แข็งไปทั้งร่างกายแล้วฮะ ทั้งเอวทั้งขาทั้งน่อง โอ้ แต่ไม่เป็นไรครับเรามีนักวิ่งอยู่นี่คนหนึ่งฮะ โอ้
ถึงเราอะ
ไกลมากๆเลย โอ้
ตอนเย็นก็ได้เนาะ แต่ว่าผมก็
โอ้ อีกไกลไหมเนี่ย โอ้ อันนั้นมันไปหาหน่อบ่อยครับ โอ้ ตอนนี้นะอีกประมาณ500กว่าเมตร ไปกันต่อครับ เร็วหน่อยน้องๆเร็วหน่อย ใกล้ถึงแล้ว โอ้โห ไอระยะทางไม่เท่าไหร่ฮะแต่ดอยเนี่ยสิฮะ โอ้ ไป โอ้ มีเสียงนักร้องอีกแล้วครับ ใครร้องเพลงอะไรเนี่ย โอ้ อ้าวนึกว่าถึงแล้ว พักอยู่เหรอ โอ้ มีเด็กๆชาวเขานะฮะ
กลับบ้านตอนนี้ยังไม่สายนะลุง
มาร้องเพลง อันนี้บ่งบอกถึงว่าถึง ครึ่งทาง โอ้
นี่เออขี้โคเบอร์ไว้
มี นักร้องตัวน้อยนะครับ มาร้องเพลง ไม่มีเสียงเลย โอ้โห มาร้องแต่ตี 5เลยเหรอ โอ้โห ตายละ
นิดนึงหมอกจะหมดแล้วหมอกกำลังตรงเลย แต่ว่าอีกได้อีกหลายชั้นอะ
หมอกเหรอ โอ้
ลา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 
ลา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 
เพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอย
เออ
ตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาว
เออ
มาโรงเรียนก็มากันแต่เช้า
เออ
ทั้งมงยาว
ไปก่อนนะครับเหนื่อย เดี๋ยวมาแวะใหม่
ใจทุกครั้ง
อีก300 เมตรนู่นแหละฮะโอ้ แต่มันเป็นดอยนี่แหละ ครับผม ใกล้ความจริงแล้วครับ เห็นสวรรค์ลำไรแล้วฮะนู่น ที่อยู่ในรูปภาพครับเห็นไหมตรงยอดนู่นนะฮะโอ้โห ภูชี้ฟ้า มันชี้จริงๆครับเห็นไหมฮะ ตรงนู้นก็เป็นทะเลหมอกแล้วฮะ ผมกล้องผมอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะฮะ แต่เดี๋ยว ไปดูตรงยอดดอยเลยทีเดียวนะฮะ ไปเลยครับ เหนื่อยครับ
ก็ต้องทน
ไม่มานานครับโอ้โห เหมือนได้ออกกำลังกายครับแต่ว่าร่างกายมันไม่เหมือนตอนหนุ่มๆอะ ดูระยะทาง มันชันนะครับ แต่เพื่อความสวยงามของทุกคนครับ ต้องพยายามให้ไปให้ถึงที่สุดครับ ตอนนี้แต่ละคน <laughs> ถอด เสื้อแขนยาวหมดแล้วครับ เพราะว่า แดดเริ่มร้อนแล้วครับตอนนี้ก็ จะ10 โมงแล้วครับ อีก5 นาที แต่ดูด้านหลังครับ เป็นไงฮะ สวยงามครับโอ้โห ถือว่าคุ้มแล้วครับ มา ครั้งนี้ และไม่รู้จะได้มาอีกเมื่อไหร่นะครับ อายุมากขึ้นทุกวันแล้วครับ สู้คนหนุ่มคนสาวไม่ได้ ดูด้านหลังสวยกว่าว่ะ นะ มองไกลๆอ่ะ แล้วจะกลับทางไหน ไม่รู้หนทางเลยฮะมาอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเขาปิดตาแล้วมาวางตรงนี้จะไปทางไหนฮะเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหเส้นทางอะไรวะนู่น
ไอ้ว่ามันมีคลื่นเต็มเด็กอ่ะ อยู่บนยอดเพชรแล้ว
สุดยอดครับดู
อ่ะพี่ฝ่าย มาวะ
เอาละ ดูนั่น เอ็ม ลงไปอยู่ปุ่นนะ
ไปแล้ว
แล้วปีกมาใหม่ <laughs> โอ้โหสวยสวย ภูชี้ฟ้า ก็เหมือนยอดดอย สูงสุดแล้วกันครับเพราะว่าไม่มีตรงไหนสูงกว่านี้ละ อันนี้แหละสูงสุด เดินไประวังเฮ้ย ขึ้นมาจริงก็เสียวๆอยู่นะฮะเนี่ย เสียวฮะดูดิหน้าผาชันมากครับ เนี่ย ตกไปตายฮะตายห่าเลยว่า ตรงนู้นนะฮะเสียวมากฮะ ยอดน่ะ เหมือนแบบเป็นก้อนหินอยู่ก้อนเดียวเลยฮะ โอ้โห สูงมากครับ ตรงยอดอะ มันเป็นยอดดอยยอดหนึ่งเลยฮะ สูงมากครับ
ไปขึ้น
8,300 เมตรครับเหนือระดับน้ำทะเล เหมือนแหกปากอยู่คนเดียวครับ นู่นฮะ ไปนู่นแล้วครับ ยอดภูชี้ฟ้า โอ้ สวยงามสวยงาม หายไปประมาณสามคนครับ ไม่ไหวครับ เดินขึ้นไม่ไหวผู้หญิง ไปเดี๋ยวไปดูยอด ภูกันครับ อีกหน่อยหนึ่ง โอ้ เอาละครับ มาถึงจุดสุดยอดแล้วครับ โอ้ เกือบตาย นี่ฮะดูทางลง โอ้ แล้วดูครับ จุดสุดยอด จุดสูงสุดที่เราเห็นตะเกียครับที่เป็นปลาย ยอดเขาเลยฮะตรงนี้ อันตราย เราก็ไม่ไปครับ แต่ดูหน่อย โอ้โหมันก็ สูงสุดแล้วฮะเนี่ย
ปุ่นนะ
ฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นลาว
เท่กะ
ทางนี้ลาวครับ โอ้โหลมเย็นครับ
ลาวใกล้
เสียวมากครับโอ้ย ถ้าตกลงไป ไม่พิการหรอกครับ ตาย โอ้โห นู่นฮะ จุดสุดยอด กว้างกว้าง เป็นยอดดอยที่สูงที่สุดแล้วฮะ โอ้โห มาถึงแล้วครับ บนยอดภูชี้ฟ้า สมกับที่ตื่นแต่เช้ามาครับ ตี 4:30กว่าจะมาถึงครับ ส่วนใหญ่ก็จะมากางเต็นท์ด้านล่างแล้วก็ พักค้างคืนนะครับ แล้วก็ ประมาณตี 5กว่าๆก็เดินขึ้นมาครับ สูง สูงมากครับ คุ้มค่าแก่การเดินทางแล้วครับ เดี๋ยว หลังจากลงภูชี้ฟ้าเสร็จก็ จะมุ่งหน้าไปผาตั้งต่อครับเป็นอีกหนึ่ง ยอดเขา ของเชียงรายนะครับที่ เราตั้งใจมาเที่ยววันนี้นะครับ ผาตั้งจะงดงามขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ความสวยงามจะ เป็นยังไงนะครับก็คงจะ พอๆกับภูชี้ฟ้านี่นะฮะคาดว่านะฮะ เดี๋ยวยังไงลองติดตามรับชมกันต่อนะครับ
ให้เธอ
แดงแรง
แก้มของเธอจะแดง
อย่าแดง
แดงเมื่อสีเคโล
อ้าว
ลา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 
อ้าวอ้าว
ลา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 
เออ
เพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอยตัวน้อยน้อยหน้าตาเขาเขา มาโรงเรียนก็มากันแต่เช้า ของเยาก็เลี้ยงมองซื้อ
เดี๋ยวไปฟังตรงนู้นต่อ ไปทางนู้นต่อ
ทุกครั้งที่เจอ
ดังดัง ดังดัง
มากี่โมงแล้วลูก
ดังดัง
ใจทุกครั้งที่เจอ
เออ
การเสียงเธอฉันน่ารัก
จริงๆเฮ้ยเอามาซาว
เอาแค่ลองมา อยากให้เธอใช้แรง
อ้าว
แก้มของเธอจะแดง
อ้าว
แดงหัวสีแค่ลอ
อ้าว เพลงเดียวร้องทั้งวัน
ลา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 เป็นช้างเป็นชาวเขาชาวดอย ดอยน้อยน้อยหน้าตาเขาเขา
ไป อ้าว
ถูกจริงจังทุกครั้ง
เจออีกแล้วเพลงแครอท
เสียงฉันน่ารักจริงๆเพราะเอาแค่เรามาฟัง
ดัง
อยากให้เธอได้กิน
ดังดัง
แม่เวตามิน
เออ
ไม่ต้องเก่งความแพ้
ร้องทั้งวันเลยใช่ไหมเนี่ย
ลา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 
โอเคโอ้สนุกมากค่ะ โอเคโอเค ลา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 เดี๋ยวพี่ร้องต่อแต่ โอ้ ขึ้นภูแล้วก็ลงมาแล้วครับพอแล้วครับเหนื่อยแล้วครับ เดี๋ยวไปผาตั้งต่อนะครับ